บักฮุ่งหล่นพี่น้องเอ้ย ข่อยเสียดาย เบิ่งได้ล่ะ กำลังเป็นหมากเป็นหน่วย มันละหล่นถิ่มหลายหน่วยอยู่เด้ บ่แม่นมีแค่นี้ บ่แม่นมีแค่นี้ หล่นหลายหน่วยอยู่ <coughs> ข่อยก็เลย ข่อยเห็นคลิปเขาเจ้าบอกว่า เนี่ย เจาะไอ้ต้นบักฮุ่งไหมคะพี่น้อง แล้วก็เอาไม้มาเสียบ ข่อยคือแทง เอาไม้เสียบบ่ได้ ข่อยก็เลยเอาซ้อนส้อมนี่ล่ะพี่น้อง แทงเข้าไป เบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ เอาเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดมื้อวานนี่ค่ำๆ ต้นนี้ก็ทดลองเบิ่งว่า คือว่าเป็นตารอดแล้วนี่ โอ้ย เอาออกใหม่ซะนี่ เฮ็ดไว้แล้วมัน เบิ่งแน่ล่ะ เฮ็ดไว้แล้ว คือสิบ่คือดอกเบิ่ง เอ้ย นั่น มันตายแล้วพี่น้อง ต้นนี้ บ่คือแล้ว <laughs> ต้นนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้กินผลบ่ นี่ หาไม้เสียบ มันแทงบ่ได้เนาะ มันเฮ็ดผู้เดียว แฮงบ่ถึงพี่น้อง <laughs> แฮงบ่ถึงก็เลย เอาเสียบได้ส่ำนั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิทดลองต้นนี้กัน มีหลายต้นอยู่ อีกทางหนึ่งก็บ่ทันได้เฮ็ดคือกัน สิทดลองเบิ่งพี่น้อง เนี่ย มันงำกันนำล่ะ เดี๋ยวสิตัดออกเบิ่งกันนะ สิทดลองเบิ่ง นี่ ตัดลงไป อันนี้บ่ได้เสียบดอกนี่ สิตัดลงไป แล้วก็จะเอา เขาเจ้าว่าเอาถ้วยพลาสติกก็ได้ หรือเอาถุงพลาสติกก็ได้นะพี่น้อง เอามาสุบไว้ เดี๋ยวมันก็จะโป่งขึ้นมาใหม่ซั่น เอา บ่ได้เตรียมถุงมา ถุงเก่าเมื่อกี้นี่ล่ะพี่น้อง เอาสุบไว้ซะก่อน สุบไปแล้วก็ผูกไว้ บ่ให้มันถืกน้ำค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะได้ผลเป็นบักฮุ่งพันธุ์เตี้ยดกพร้อมพะนะ ต้นนี้ก็บ่ทันทดลองดอก <coughs> ส่วนต้นนี้ก็ลุ้นเบิ่งก่อนว่าคันหมากอันนี้มันหล่นลง มันบ่เป็นตาใหญ่ตาหยัง ก็สิตัดคือกัน <laughs> ก็สิเฮ็ดคือกัน ทดลองเบิ่ง หาเทื่อได้กินหน่วย หาเทื่อได้กินหน่วยกินหมากกินผลเนาะพี่น้อง โอ้ ได้แบ่งปันเขาเจ้าไปกินนำเพื่อนฝูง มีแต่งำกันได้ที่เฮาบ่หลาย มันงำพุ้น <laughs> หลายต้นอยู่ อันนี้ก็ต้นใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง จักสิเฮ็ดตามคลิปเพิ่นได้บ่ พุ้นกำลังออกหมากออกหน่วยคือกัน มันต้องมีแฮง ให้เขาเจ้าเอามีดมาแทง แล้วก็เอาไม้มาเสียบ นี่ อันนี้ก็งำคือกัน นี่ หลายต้นเลย ล้ำไปที่เขาเจ้านำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีเวลาสิมาเฮ็ดทดลองเบิ่งอีกก่อน ต้นว่านหางจระเข้ข่อยก็จนว่าตาย มันหลายหลาย มันต้นไม้หลาย ต้นไม้เยอะ แต่ว่าพื้นที่ไม่พอ ผักชะอม ผักอีหยัง โอ้ มันกะที่หลายๆ ก็สิ <laughs> นี่ก็เป็นต้นบักกูด ปลูกบักกูด บักนาวอย่างละต้น คันแม่นมีที่หลายๆ ก็สิบ่อึดอยู่อึดอยากดอกพี่น้อง บักเขียบข่อยก็ <coughs> มีหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งสองหน่วยนี่แหละ บ่ทันได้พอกินดอก เพราะว่ามันอยู่ในกระถางพี่น้อง มันอยู่ในกระถาง มันก็เลยหน่วยบ่ใหญ่บ่หยัง มีฮอดยานางพุ้นเด้ <coughs> ยานางคนก็เก็บเอาไปกิน จนว่าโป่งนำบ่ทันนั่นล่ะ เอ้ย เนี่ย คันต้นนี้ ต้นนี้สิไปใส่หลังคาแล้ว <coughs> ทดลองเบิ่งซะก่อน เอามาเฮ็ดทดลองเบิ่งล่ะพี่น้องว่า ที่เขาเจ้า ข่อยเบิ่งคลิป โอ้ย หลายๆ คลิปเนาะ บักฮุ่งเฮ็ดแล้วมันหน่วยดก หน่วยเทิงเตี้ยเทิงดก ข้อยก็เลยทดลองเบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังดอก มาแบ่งปันเบิ่งเนาะ หาเทื่อเฮ็ดมันได้ผล เดี๋ยวคลิปต่อไป ว่ามันได้ผลจั่งใดก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ